เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ Battlefield 5 ใน part ที่ 4 กันแล้วนะครับผมมาต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับผมเราเล่นจบไปแล้วสำหรับ Under No Flag นะครับผมนะใน EP ที่แล้วนะ EP นี้นะครับเราจะมาต่อกันด้วยนี่เลยครับ Norsley นะครับผมนี่เลยไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะนอร์เวย์นะครับผมปี 1943 นะโอเคไปกันเลยครับ อันนี้ผมเล่นนอกรอบไปนะไม่เป็นไรเดี๋ยว restart ใหม่ไปเลย เอ้ยเล่น FiveM ว่ะ เจ็ดเคมีคนเล่น FiveM ครับ ไอหนุ่ม FiveM ก็มาว่ะอ้าว cutscene ไม่ bug โอเค cutscene ไม่ bug ไม่เป็นไรฮะแต่ gameplay อย่า bug แค่นั้นพอ <laughs> gameplay มันชอบ bug อ่ะ อุ้ยแต่หูยบรรยากาศโคตรแบบ โคตรน่าเที่ยว มีนาซี3นายฮะเดินถือถังอะไรมาไม่รู้ มีปลอกกระสุนหล่น มีคราบเลือด มีกาน้ำ และก็มีหุบเขาที่เต็มไปด้วยหิมะและมีแสงไฟ อยู่บนยอดเขานั่นเอง แล้วก็มีหยดน้ำลงมาหนึ่งจึกนะฮะ นอสรี ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า เปิดเรื่องมาก็ อยู่หน้าค่ายเยอรมันเลยนะครับ เยอรมัน หน้าค่ายของนาซีนะฮะ
Kan jeg fortelle deg en hemmelighet? Jeg har alltid syntes at landet deres
รูปครอบครัวของไอ้นี่เหรอหรือว่าอะไรวะ
er vakkert og forstyrrende. Da jeg kom hit som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For 3 dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid
มีหน่วย ลาดตระเวนของนาซีครับ เหมือนจะออกล่าใครสักคน
ved hjelp av en tekniker her.
นะ อ้าว นี่ไงศพทหาร ศพทหารไอ้นี่เปล่าวะ ของอเมริกันเปล่าวะ
Angrepet lyktes ikke. De ble drept, og vi fanget
น่าจะเป็นศพของทหารอเมริกันนะครับ
dem. Vi vet at noen er der ute.
อ้าว มีคนมา ลอบสังหาร เฮ้ย นางเอกนี่หว่า มีนางเอก ครับนางเอก
Bare fortell meg hvem det er.
มา <laughs> เฮียนี่ตกใจ เพื่อนกูตายได้ไงวะ
Det fins utallige historier om skumle skapninger i de norske skogene.
นี่ผมยังไม่รู้ชื่อนางเอกเลยนะ ชื่อนางเอกชื่อว่าอะไร
Men det du burde bekymre deg for, det fins ikke der ute.
บุรุษไร้นามครับ ไม่ใช่บุรุษดิ
Du har vært der så lenge, har du?
สตรีไร้นาม ผู้หญิงนะครับ ไม่ใช่ผู้ชายพูดผิด
Vet du hva dette anlegget gjør?
sorry sorry
Hva det produserer?
Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere symboler der ute.
สำหรับใคร ที่รอเกม
Altså, du veit ikke, eller du vil ikke vite.
เค น่านะครับผมก็เดี๋ยวช่วงนี้ขอทำคลิป Battlefield ก่อนแล้วกันนะ ส่วนเคน่าเนี่ยเดี๋ยว part 3เดี๋ยวผมลงให้เร็วๆนี้นะ
Jeg anbefaler deg å snakke med meg.
ครับ ใครที่รออยู่นะ ไม่ต้องห่วงครับ เล่นจบ แน่นอนแต่ขอ Battlefield ก่อนนะฮะ
Om ikke blir du sendt til Tyskland.
เพราะว่าเนื้อเรื่อง
Og der kan utspørringen være mye mer
Battlefield เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ ไม่ยาวนะในแต่ละซีรีส์นะครับ
ubehagelig.
เร็วๆนี้จะลงเคน่า part ที่ 3 นะ
Vannet i dette anlegget er mye mer enn
รอติดตามกัน ด้วยนะครับผม
essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster. Her, i denne bygningen, fatter du?
ภาษาเยอรมันแต่ซับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งผมก็แปลไม่ออกเหมือนกันว่ามันแปลว่าอะไร ขออภัย ด้วยจริงๆนะฮะ
Og noen er nødt til å stoppe de. Før det er for seint.
ลูกอยู่ไหนเนี่ย ปู่แสบตาเหลือเกิน นี่ไง ตัวเอกของเรา เฮ้ย เอาอย่างนี้เลยเหรอ ขับสกีเหรอ โอ้ย แน่ใจเหรอจะให้ขับสกี เราต้องไปช่วยแม่ของเรากัน ไปครับ เราต้องไปช่วยแม่ ขับสกีลงไปเลยดิอุ้ยสไลด์ไปเลย อุ้ยมาอย่างแรงฮะ ซิ่งสกีบนนอร์เวย์ <laughs> บนหุบเขาลงไปเอ้ยกิ่งไม้ สกีโคตรซิ่ง แรงกว่ารถก็สกีนี่แหละครับ อุ้ยอุ้ยขอนไม้ไอชิบหายบังคับยากจัง อ๋อ มันต้องใช้เมาส์บังคับนี่หว่า โอ้โหเมาส์บังคับนะครับ เมาส์อย่างเดียวเลยตอนเนี้ย โอ้โห เข้ามาได้ไง มาได้อย่างไร มาได้ยังไงก่อน โอ้โห อย่างสูง ไม่หวาดเสียวเลยเหรอ ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห มีข้างหน้าฮะ นี่ไง กำลังอุ้มศพเลยนั่นน่ะ ศพใครวะ ศพทหารเราเหรอ ไอ้ที่มันกำลังฝังศพของทหารอเมริกันแน่เลยอ่ะ น่าจะใช่นะครับ มีอยู่2หน่อนะตรงนั้นอ่ะ ความตายมาเยือนแล้วเพื่อน ฝังศพกันเหรอ มึงฝังศพกันเหรอ นี่เป็นศพแทนแล้วกัน มีปืนฮะ เก็บมา เราต้องการได้ใช้แน่นอน รีโหลดให้เรียบร้อย เก็บไปตัวข้างหน้าก่อนฮะ อย่าหันมานะ หันมาเป่านะจ๊ะ ข้างหน้ามีไฟครับ ต้องรีบเก็บมันก่อนแล้วก่อนที่เพื่อนมันจะเห็น เพื่อนมันจะเห็นปะวะเหี้ยบนหอคอยแม่งเห็นแน่ๆเลย นี่แน่ หลับให้สบายนะเพื่อน เยี่ยมยุดเยี่ยมยุด หอคอยมีหนึ่งฮะ ฝั่งนู้นไกลๆนู่นเลย แท็กไม่ได้ด้วย ฮัลโหล แล้วต้องไปยังไงเนี่ย มันมีทางลงตรงนี้ครับ เราต้องลอดใต้สะพานไปนะ โอเค ค่อยๆไปครับ หวังว่ามันจะไม่เห็น รีบวิ่งเร็ว ก่อนที่มันจะเห็น วิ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 หอคอยนี้มันไม่เห็นเนาะ โอเค สบายใจ นี่เลย เราไม่ต้องวิ่งบนสะพานให้เสียเวลา เราไปตรงนี้เลย วิ่งไปเลยครับผม ยาวๆฮะ ไม่มีใครเห็นแน่นอน เกม save ครับผม มีเสียงใครแม่งบ่นอะไรงั้นวะ เฮ้ย มีปืนเก็บเสียงด้วยเหรอ โค้ด1911เก็บเสียงฮะ เอายังไงดี เก็บเสียงแล้วกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเห็นอะไร อย่าเห็น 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 ไอ้ที่นี่สงสัยวะ แม่งสงสัย มันสงสัย เฮ้ย ผมเปลี่ยนปืนไม่ได้ ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่า มึงอย่า มึงอย่าเดินมา กูเปลี่ยนปืนไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้า ผมยิงไม่ได้ เอ้า บั๊กเหรอ อะไรวะ อยู่ๆบั๊ก ยิงไม่ได้ งงมาก เออ อะไรของแม่ง <laughs> เหี้ยเกือบตาย แม่งบั๊ก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห เหี้ย โอ้โห จะ stealth ซะหน่อย แม่งเอ้ย alert เฉย alert เฉยเลย แม่ง alert alert มีป้อมปืนตรงนู้น เราต้องอ้อมไปเก็บมัน เชี่ยแม่ง รู้ทันอีก ร้องเป็นหมาเลยนะมึงอะ <laughs> แม่งร้องอย่างกับหมาเลย อะไรเนี่ยลูกซองเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ สไน ขอ สไนจะเอาว่ะ สไนจะบวกว่ะ โผล่มา โผล่มา เอาบ่อ เอาบ่อ เออ หัวแตกไป ปืนนี้แรงชอบ แต่กระสุนน้อยจัดเลย ไม่เป็นไร มีหน่วยลาดตระเวนมะเนี่ย มีแมกกาซีนสำรอง1แม็กนะครับ มีเสียงว่ะ โอ้โห กี่ตัวเนี่ย 3 4 ตัว 5 ตัว มี flamethrower ด้วยเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้พลวิทยุ เก็บใครก่อนดีวะ เราอ้อมเข้าข้างหลังได้ไหม ปืนเก็บเสียงก็ไม่ได้เอามาด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มี6ตัวดิ ตรงนี้1ลงไปแม่งเห็นแน่ เอายังไงจะบวกแบบโป้งป้างเลยเปล่า ยังไงมันก็ต้องลั่นว่ะเพื่อนๆนี่ไง แม่งเห็นแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่เห็นว่ะ ลงตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยมันมีคนสงสัยเฮ้ยสงสัยอะไร ไม่มีอะไรหรอก ไปนู่นไปนู่นไปนู่น ไปนู่นไปนู่น ไม่มีอะไรหรอก มึงสงสัยกี่ตัวเนี่ยเฮ้ย สองตัวเหรอ ฆ่ามึงก่อนเลยนี่ ไม่รู้หรอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่มีใครหรอกตาฝาดตาฝาดลั่นแม่งเลยไหนๆมันก็เห็นแล้วลั่นแม่งลั่นแม่งโอเค ลั่นแม่งไปเลยอย่าคิดอะไรเยอะ เสียเวลาครับ <laughs> เสียเวลาเสียเวลาลั่นแม่งเลย RB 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 อะไรมึง ไหนไหน หัวแตกไป โอเคพลวิทยุตาย เหลือกี่คน เฮล่วง นายเก็บกระสุนมา โอเคครับไปต่อ อยู่ข้างหน้า เราอ้อมเข้าด้านหลังแล้วกันนะ มีใครบ้างวะมียามปะ เอ้าลงผิดทางชิบหายแล้วเข้ายังไงล่ะทีนี้นี่เข้าทางนี้โอเคมีใครปะวะ เฮ้ยปืนอะไรอ่ะลูกซองเหรอ อุ้ยปืนดี ปืนนี้ยิงนัดเดียวตาย ปืนนี้แล้วกันเนาะ mark ให้เรียบร้อยกำลังยืนคุยกันอยู่เลย ในบ้านมีอะไรปะ ไม่มีหรอกในบ้านอะ ตรงนี้มีใครปะวะ มีหนึ่งคนครับ ดีนะไม่เห็น ปาหินล่อไปฝั่งนู้น ไปดิเร็วๆเออรีบหัน ไปหันไปทางนู้น หันไปนู่น นั่นแหละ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 ไม่มีใครเห็นหรอก ไม่มีใครเห็นมึงก็ตายนั่นแหละ ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เอ้ยนี่มันเหวนี่หว่ากูจะไปไงวะเนี่ย อุ้ยมีหอคอยอะแล้วผมจะไปไงวะ มันมีคนอยู่บนหอคอยอะหนึ่งตัวนี่ไง แล้วแม่งหันหน้าทางนี้ด้วยอะ เอายังไงดีวะไอ้บนหอคอยแม่งจะเห็นป่าวะ เพื่อนมันอะเห็นแน่ๆ แต่เก็บไอ้นี่ก่อนแล้วกัน เออมึงไม่เห็นนี่เรียบร้อย ได้อยู่ได้อยู่ยังไม่ alert โอ้ย ได้ไงวะ แล้วกูจะไปไงเนี่ยบนหอคอยมีหนึ่งหน่อตรงนั้นอะ มันต้องรอแท็กไฟหนีไปก่อนวะ รอมันต้องรอให้ไฟสาดไปก่อนนะนั่นแหละนั่นแหละวิ่ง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  โอเค ขึ้นไปเก็บแม่งก่อนเลย มันหันอยู่ เก็บแม่งเลยนี่ ยังไม่มีใคร alert โอเค เข้ามาแบบสบายๆฮะยังไม่มีใคร alert ครับตอนนี้ โดดลงไปเลย ไปต่อครับโอ้โหเข้ามาอย่างง่าย โอเค ค่อยๆย่องนะครับ มีตัวเดียวใช่ไหม เพื่อนมึงไม่มีใช่ไหมข้างล่างอ่ะ มึงไม่หันมาอุ้ยเกือบแล้ว ตายซะนี่เรียบร้อย ไปแล้วหนึ่งศพโอ้โหสบายฮะ เข้าอย่างง่ายเลย เฮ้ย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 ตรงนี้มีเหรอ เอาดีๆตรงนี้มีปะเนี่ย เมื่อกี้เหมือนจะเห็นแวบๆนะใช่ปะวะ เฮ้ยใช่โอ้ยอยู่กันเพียบเลยเอ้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 ยพ่องเดินมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่องเดินมาแป๊บนึง อะไรสงสัยอะไร ไม่มีหลอกตาฝาด เดินขึ้นมาปะเนี่ย เอาดีๆเดินขึ้นมาเหรอ ชิบหายแล้วไง เตรียมลั่นเลยเตรียมลั่นเลย มันเดินมามันเดินมา มากี่คนวะสองเหรอ มันมาสองเหรอ มึงไม่เห็นตีนกูจริงดิ โอ้ยยังได้อยู่ เพื่อนมึงมาปะไม่มาเฮ้ยเพื่อนมึงมาเหี้ย เพื่อนแม่งมาเพื่อนแม่งมาเพื่อนแม่งมา ชิบหายละไม่ได้แท็กไว้ด้วย อุ้ยเหี้ยเอ้ย ลั่นจนได้ชิบหายละ ไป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 รีบเข้าตัวอาคารหลักเร็วเข้า ระวังปืนไฟด้วยแม่งมีปืนไฟ มันมี flamethrower เอ้ย ทางไหนวะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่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 ต้องเข้าทางนี้ต้องเข้าทางนี้ แม่เราอยู่ในตึกนี้นะครับ ไปไปไป แม่ง stealth แตก หาทางขึ้นก่อนนี่ไงบันได ในนี้ไม่ใช่ แม่เราอยู่อีกอาคารหนึ่งหรือเปล่า ใช่นี่ไง
Kom igjen. Hvor er du?
นี่ครับแม่เราน่าจะอยู่ในนี้ถูกขังไว้ในนี้แน่ๆมีลูกน้องแล้ววะทางเดินไม่มี ในห้องไม่มี โอเค นี่หรือเปล่านี่ไง เฮ้ยแม่งมีคนเจอชิบหายละ อือหือ เอ้ยได้อยู่ เรียบร้อยขอแล้วกันนะปืนอ่ะขอบใจที่เอามาให้ เอ้ย cutscene ว่ะ
Solveig?
Mamma?
ซูวิเลีย
Hva gjør du her?
ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะ
Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt.
มาช่วยแม่จริงๆด้วยนะ
Det fins viktigere ting.
Det syns ikke jeg.
แม่กับ ลูกว่ะ
Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du, vi er nødt å stoppe det.
เราช่วยแม่เรียบร้อยเราต้องตามแม่ไปนะครับตอน นี้
Hva har skjedd? Skadet de deg?
Nei. Weber var
มีเสียงรบกวนขออภัย ด้วยนะครับ
Jeg er for verdifull for han.
ไปครับตามแม่ไปติด อะไรมีกำลังเสริมมาเหรอ ว่าแล้วไอ้ เหี้ยมี กำลังเสริมมาเองด้วย
Det kommer flere soldater. Vi må unngå de.
Vi burde bare dra.
ไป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 รีบวิ่งรีบวิ่ง
Hvor skal vi?
นี่ทางนี้
Jeg må finne noe viktig.
ตามแม่มา
Følg meg.
ดีครับ
De leter etter oss. Vær klar.
Skynd deg!
อะไรอ่ะแม่มาหาเอกสารเหรอโอเค Defense at Trade
De er her! Skynd deg!
เราต้องคุ้มกันแม่โอเค คุ้มกันคุ้มกันแม่งมากันเพียบเลย โอเคล่วงครับ
Det kommer flere. Vi må dra.
เก็บ ไปเก็บกระสุน โอเคโทษทีเมื่อกี้ไปห้องน้ำมา โอ้ยแม่งมาเยอะมาก
Har du funnet det?
ยิงล็อกหัวเรียงตัว เอ้ยโดนเฉย แม่หาอะไรอะเอกสารเยอะจัง ไปเก็บกระสุนเร็ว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  โอเค ใช้ปืนนี้ด้วยโอ้กระสุนมีน้อยจังเลยปืนนี้ ด้านนี้มีใครมาปะ ไม่มีเนาะ โอเค หาเสร็จแล้วเหรอเจอแล้วเหรอ หาต่อหาต่อยังไม่มีใครมาแม่หาต่อไป เดี๋ยวลูกดูเอง เจอแล้วเหรอ ไหนเอกสารอะไรดูหน่อย อ้าวไม่ให้ดูด้วย ยิงนะนี่ ยิงนะนี่แม่ <laughs> โอเคโอเค ไปเลยไปเลยไปเลยผมล็อกหลังให้อยู่ไปครับ ได้เอกสารแล้วก็เพนดีรอบนี้ ก่อนที่มันจะแห่กันมา ทำอะไร เอ้าวางระเบิดเหรอหุยเอาระเบิดมาวาง
Vi må sabotere hele anlegget.
Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut!
อ้าวต้องเอาระเบิดไปวางเหรอ
Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe de fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av til å stoppe sentralen.
Hva snakker du om?
De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå!
โอ้โหเราต้องไปวางระเบิด2จุด นี่ไง destroy นี่ฮะอยู่ใกล้ๆน่าจะเป็นโรงไฟฟ้า แต่เราต้องฝ่าฝูง เฮ้ย flamethrower ว่ะ flamethrower flamethrower กูเอา RPG อัดแม่งเลยนี่ flamethrower เหรอ ยิงอัดด้วยไอ้นี่เลยแม่งเลย RPG แม่งเลย <laughs> แล้วไงอะแล้วไงแล้วไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮีย หัวแตก ไม่มีใครตรงนี้ เฮ้ยมีหนึ่งหน่อก็ตายไป กระสุนโคตรแรงปืนนี้อย่างชอบแต่กระสุนน้อยเกิน เหลือสำรองแค่7นัดเองอุ้ยกูตกใจหมด
Bare ett igjen.
พังไปหนึ่งพังไปหนึ่ง เหลืออีกจุดหนึ่งฮะ ค่อยๆไป ไม่มีลูกน้องมันเนาะโอเคสไลด์ไปเลย นี่อยู่ใกล้ เสียงอยู่ข้างหลัง สับสวิตช์ลงโอเค เรียบร้อย
Det bør holde.
เฮ้ยใครวะเนี่ยใครวะเนี่ยอุ้ยกระเด็นเลย ลงแม่งอย่างนี้เลยปิดประตู อ้าวแม่นะแม่หาย โอ้ยแม่ไปอยู่นู่นแม่หนีไปแล้ว แล้วกูจะออกไงวะเนี่ย เฮ้ย flamethrower แล้วไงอ่ะฝ่าอย่างนี้เลยฮะไม่ต้องกลัว ไปแบบ ไปไวมาไวฮะตอนนี้ <laughs> อุ้ยเป็นไงเล่าตามไม้ทันเด้ตามไม้ทันตามไม้ทัน ตามทันเปล่า โอ้โหสกีเขาซิ่ง นี่ไงแม่เราอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยอุ้ยไปผิดไปผิด ไปผิดเลยเลยเลย ตรงนี้ตรงนี้ เอา cutscene
Kom igjen.
ทางนี้ทางนี้ ที่มันไล่ล่าเราสองคนนี่หว่า
Lastebilene.
นี่ไงมาแล้ว
Vi følger etter de.
ไปรีบตามมันไปรีบตามมันไป อุ้ยชิบหายแล้วใครเปิดสปอตไลท์ อีโดนจับได้ชิบหาย โอ้ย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  ทำไมมาชอบกระตุกวะ
Schluss! Genug! Es reicht!
เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 อย่าอย่า อย่าอย่าทำร้ายเขา
Es reicht! Nok død!
อย่าอย่า วางปืนลง
På tide å åpne øynene!
คุณก็บอกลูก น้องคุณวางปืนลงก่อนสิ
Ikke hva som skjer her! Du vil ikke være en del av dette, løytnant.
Stopp!
หยุดหยุด
Vær så snill!
ผมบอกให้คุณวางปืนลง
Senk våpnene!
วางปืนลงเถอะน่า ไอ้นี่มันยังไม่รู้นะครับว่าคนข้างๆก็คือลูกสาวของไอ้นี่นะ โอเค วางก็ได้แม่เราวางแต่เรายังไม่วางฮะ
Og kommandoen!
บอกให้คนนี้วางปืนลงไปด้วย
Og kommandoen!
Det er ingen kommando.
ผมแปลมั่วนะ
Det er dattera mi.
เขาเป็นลูกฉัน
Meine Tochter!
นี่ลูกสาวฉันเอง วางก็ได้แม่เถอะเว้ย
Lastebilene. Ikke én dråpe. Forstår du?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรจะผลักลูกสาวลงเหรอ เอาไม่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  ชิบหายแล้วผลักลูกสาวลง โอ้ย ตกเหว ไปพร้อมกับข้อมูลสำคัญด้วย ตายไหมเนี่ยไม่ตายเนาะ โอ้โหจุกแทน โอเคนึกว่าจะบั๊ก ไม่บั๊ก ได้ข้อมูลสำคัญมาครับ มันยังไล่ล่าเราอยู่นั่นน่ะ มีหมาด้วยโอ้โห อะไรครับเนี่ย โอเคครับก็เดี๋ยวตัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับ part นี้โอเคครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับ part นี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ